สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยถึงหัวข้อที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จ นั่นคือ ความสำเร็จเริ่มจากการรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า ซึ่งหมายความว่าถ้าเราต้องการเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิต การเลือกสภาพแวดล้อมและคนรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งแนวคิดนี้คือการให้เราอยู่ในวงของคนที่ช่วยยกระดับชีวิตและทักษะของเรา คำถามคือ ทำไมการเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนี้ถึงสำคัญ และจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสรุปและวิเคราะห์จากแนวคิดที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและการสร้างความสำเร็จ ซึ่งเป็นคำพูดและหลักการของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เช่น คุณจิมรอน นักพูดและนักเขียนที่มีชื่อเสียงเรื่องการพัฒนาตนเอง ได้กล่าวว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินคำนี้นะครับ ซึ่งหมายถึงการที่คนรอบตัวมีอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตและความสำเร็จของเรา และอีกคนหนึ่งครับคือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่มีชื่อเสียง ได้กล่าวว่าความสำคัญของการรายล้อมตัวเราด้วยคนที่เก่งกว่าและมีคุณธรรม ทำให้เราเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นแนวคิดนี้ไม่ได้มาจากบุคคลคนเดียว แต่เป็นหลักการที่ได้รับการยอมรับและกล่าวถึงในหมู่ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองอย่างแพร่หลายครับ เรามาเริ่มกันที่ section แรกครับคือ ความหมายของการรายล้อมตัวเราด้วยคนที่เก่งกว่า ความหมายที่แท้จริงของการรายล้อมคนที่เก่งกว่าคืออะไร เมื่อพูดถึงคนที่เก่งกว่า ไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่ในกลุ่มของคนที่เหนือกว่าเราในทุกๆด้าน แต่คือการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีทักษะ ความรู้ ความคิด และทัศนคติที่สามารถสอนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ บางคนอาจจะเก่งในเรื่องที่เรายังต้องพัฒนา บางคนอาจจะมีประสบการณ์ที่สามารถให้คำแนะนำที่สำคัญกับเราได้ แล้วทำไมมันถึงสำคัญล่ะครับ การอยู่กับคนที่เก่งกว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ยกระดับมาตรฐานของตัวเราเอง ทุกคนล้วนต้องการเติบโต การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีจะกระตุ้นให้เราพยายามพัฒนาตนเองให้ทัดเทียมกับคนรอบข้าง หากคุณล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความสามารถ คุณก็จะถูกท้าทายให้ยกระดับตัวเองขึ้นมาเสมอเขา และอย่างที่เรารู้กันนะครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ฉะนั้นการเรียนรู้และการพัฒนาเกิดขึ้นจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การที่เราเห็นคนรอบตัวทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เราได้เรียนรู้วิธีการทำสิ่งเหล่านั้นในทางปฏิบัติด้วยครับ ลองนึกถึงเด็กที่อยากจะเป็นนักดนตรีที่เก่ง เขาอาจจะได้เรียนจากอาจารย์ที่เก่งเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาเก่งขึ้นเร็วที่สุดคือการฝึกเล่นกับคนที่มีทักษะสูงกว่าตัวเอง Section ที่ 2 ครับ ผลของการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเก่งกว่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า การรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า เป็นการเรียนรู้ที่ไม่จำกัด เราไม่เพียงแค่เรียนรู้ในเรื่องของความรู้หรือทักษะ แต่ยังเรียนรู้ทัศนคติ ความอดทน และความคิดเชิงบวกที่พวกเขามี คนเก่งมักจะมีมุมมองที่เปิดกว้างกว่า และมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ คุณลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ที่มีการทำงานร่วมกับทีมที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายด้าน เขาไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ แต่เขารู้ว่าการทำงานกับทีมที่เก่งกว่าในบางด้าน มันจะช่วยผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ออกมายอดเยี่ยม การทำงานร่วมกับคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา ซึ่งคนที่เก่งกว่าเนี่ยแหละครับ มักจะทำให้เรารู้สึกท้าทาย เราอยากจะทำให้ได้เหมือนเขา หรือแม้กระทั่งดีกว่าพวกเขา ความท้าทายเหล่านี้ช่วยผลักดันให้เราพัฒนาทักษะและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับ การอยู่กับคนที่มีมาตรฐานสูงทำให้เราปรับเปลี่ยนมาตรฐานของตัวเอง เพื่อให้สูงขึ้นตามพวกเขา ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท และมีวินัย คุณจะเริ่มปรับตัวและเรียนรู้ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นตามไปด้วย และคนที่เก่งกว่าเนี่ยครับ มักจะมองเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็น การรายล้อมตัวเองด้วยคนเหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆ และมุมมองที่แตกต่าง การเปิดรับความคิดใหม่ๆ จากคนเก่งทำให้เราสามารถต่อยอดแนวคิดเดิมของเราได้อย่างก้าวกระโดด Section ที่ 3 ครับ วิธีการเลือกคนรอบตัวเพื่อการพัฒนาตัวเอง ข้อแรก การมีที่ปรึกษาหรือว่า mentor ที่ปรึกษาคือบุคคลที่มีประสบการณ์ และสามารถช่วยชี้แนะทิศทางที่ถูกต้องให้กับเรา การมีที่ปรึกษาที่เก่งกว่า จะช่วยให้เราได้รับคำแนะนำที่มีคุณค่า ลดความผิดพลาด และเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา ข้อที่ 2 การเข้าร่วมกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มนักลงทุน กลุ่มนักเขียน หรือกลุ่มนักกีฬา กลุ่มในที่นี้อาจจะหมายถึงเป็น community หรือว่ากลุ่มใน Facebook ก็ได้นะครับ ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้แหละครับทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงสนับสนุนจากคนที่เข้าใจสิ่งเดียวกันและเป้าหมายเดียวกัน เราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนในกลุ่ม และแชร์ความรู้ซึ่งกันและกัน และข้อ 3 การตัดสินใจว่าคุณจะอยู่กับใคร คือการเลือกใช้เวลากับคนที่ให้แรงบันดาลใจ และคนที่มีทัศนคติเชิงบวกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากคุณอยู่กับคนที่มีความคิดเชิงลบ หรือคนที่ไม่สนับสนุนการเติบโตของคุณ การพัฒนาตัวเองก็อาจจะเป็นไปได้ยากครับ การเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับคนที่มีเป้าหมาย และความทะเยอทะยานคล้ายกับคุณ จะช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้นครับ Section ที่ 4 ตัวอย่างชีวิตจริงจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ คนแรก คุณอีลอน มัสก์ กับการสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญ ต้องบอกว่าอีลอน มัสก์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัท SpaceX หรือ Tesla ซึ่งเขาได้รวบรวมผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถในระดับสูงเพื่อทำงานร่วมกับเขา เขารู้ดีว่าการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องการคนที่มีทักษะที่เขาไม่มี และเขาจะใช้ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นในการสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก คนที่ 2 คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กับการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีทัศนคติที่ดี คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มีแนวคิดว่า จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า ดีกว่าคุณ แล้วคุณจะกลายเป็นเหมือนพวกเขา นี่คือแนวคิดที่ชัดเจนว่า การเลือกสภาพแวดล้อมและคนรอบข้าง มีผลต่อการเติบโตทางความคิดและการดำเนินชีวิต ซึ่งการล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีคุณธรรมความรู้ และทัศนคติที่ดี ช่วยให้เราเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง และ section ที่ 5 section สุดท้ายครับ การประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตัวเอง ผมขอแบ่งเป็น 4 ข้อนะครับ ดังนี้ ข้อแรก การประเมินสภาพแวดล้อมรอบตัว เราควรเริ่มต้นจากการประเมินว่าสภาพแวดล้อมของเรามีคนแบบไหนอยู่บ้างในปัจจุบัน ใครคือคนที่คอยสนับสนุนให้เราเติบโต หรือใครคือคนที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ การประเมินนี้จะช่วยให้เราตระหนักว่าเราควรใช้เวลากับใครให้มากขึ้น และควรลดการใช้เวลากับใคร ข้อ 2 การตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ ตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตัวเอง เช่น การหาที่ปรึกษา การเข้าร่วมกลุ่มคนที่มีความสนใจเดียวกัน หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวข้อง การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีเส้นทางในการพัฒนาตัวเองที่ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ข้อ 3 การเรียนรู้จากคนรอบตัวอย่างต่อเนื่อง การอยู่กับคนที่เก่งกว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปรียบเทียบตัวเองเพื่อให้เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่เป็นการเปิดรับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ลองเรียนรู้จากคนเหล่านั้นโดยการตั้งคำถาม ขอคำแนะนำ และพยายามเข้าใจวิธีที่พวกเขาคิดและตัดสินใจครับ และข้อ 4 การมีทัศนคติที่เปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้ การเปิดใจรับการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเอง การที่เรายอมรับว่ามีคนที่เก่งกว่าเรา และเราจะเรียนรู้จากพวกเขา ทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การรับฟังคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์จากคนที่เก่ง ทำให้เรามีโอกาสปรับปรุงตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมด 5 section นะครับของคลิปนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ การรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า เป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาตัวเองและสร้างความสำเร็จ การเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าในรอบตัวเรา คือการถูกท้าทายให้พัฒนาตัวเอง และยกระดับมาตรฐานของเรา คือสิ่งที่จะช่วยเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้คุณล้อมรอบตัวเองด้วยใครบ้าง และคนเหล่านั้นมีอิทธิพลต่อคุณอย่างไร ยังไงขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายผมเชื่อว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ